พระพุทธคุณ กล่าวคือ ตถาคตอุบัติขึ้นมาในโลกนี้ เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบได้ด้วยตนเอง เพียบพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เสด็จไปด้วยดี รู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกผู้ที่ควรฝึกได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้เบิกบานแล้ว เป็นผู้จำแนกธรรม ทรงทำโลกนี้พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ให้แจ้งชัดด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้ว ทรงสอนหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์ให้รู้ตาม ทรงแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง งามในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์ พร้อมทั้งอรรถ พร้อมทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง คหบดี บุตรของคหบดี หรือผู้เกิดเฉพาะในตระกูลใดตระกูลหนึ่ง ย่อมฟังธรรมนั้นแล้ว เกิดศรัทธาในตถาคต ด้วยศรัทธานั้น เขาย่อมเห็นชัดตระหนักว่า ฆราวาสคับแคบ เป็นทางมาแห่งธุลี การบรรพชาเป็นทางปลอดโปร่ง การที่บุคคลผู้ครองเรือนจะประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยส่วนเดียวดุจสังขัด ไม่ใช่จะทำได้ง่าย อย่ากระนั้นเลย เราพึงปลงผมและหนวด นุ่งห่มผ้ากาสาวพัสตร์ออกบวชเป็นบรรพชิต เมื่อบวชแล้วสำรวมระวังในพระปาติโมกข์ ถึงพร้อมด้วยมารยาทและโคจร มีปกติเห็นโทษเพียงเล็กน้อยว่าเป็นภัย สมทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย ประกอบด้วยกายกรรม วจีกรรม อันเป็นกุศล มีอาชีพบริสุทธิ์ ถึงพร้อมด้วยศีล คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะ เป็นผู้สันโดษ ภิกษุนั้นย่อมละนิวรณ์ห้าประการ อันเป็นเหตุทำให้ใจเศร้าหมอง เป็นเครื่องบั่นทอนปัญญาได้แล้ว เธอสงัดจากกาม และอกุศลธรรมทั้งหลายแล้ว บรรลุปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตถฌานมาโดยลำดับ เมื่อจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผ่องแผ้ว ไม่มีกิเลส ปราศจากความเศร้าหมอง อ่อน ควรแก่การงาน ตั้งมั่นไม่หวั่นไหวแล้วอย่างนี้ ภิกษุนั้นย่อมเกิดปัญญา คือวิชาสาม จึงสามารถละกิเลสได้หมดสิ้น อยู่จบพรหมจรรย์ ทำที่สุดแห่งทุกข์ได้แล้ว นี่แลเรียกว่าพระพุทธคุณ